ดูวิธีการเซตค่านะครับ เปลี่ยนเป็นโค้ด 022 นะครับ แก้อาการ นะครับอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานเนื่องจากไฟนะครับ แรงดันต่ำแล้วก็แรงดันสูงนะครับ มาดูเลยครับ กดปุ่ม home ค้างไว้นะครับแล้วก็ กดค้างไว้อีกครับ กดเลื่อนไปนะครับ เลือกหัวข้อ Set นะครับ Country นะครับ หรือหัวข้อที่ 4 นะครับ หลังจากนั้นกดค้างไว้ครับ 1 2 3 ปล่อย แล้วใส่ password นะครับ เป็น 0001 นะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้ขึ้น success แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่นพโอเค หลังจากนั้นให้เลือกอีกหนึ่งครั้งครับ ไปที่หัวข้อที่ 5 นะครับ เป็นการ set country นะครับ กดค้างไว้ครับ 1 2 3 ปล่อยนะครับ แล้วเลือกข้อนี้นะครับ จาก 040 ให้เป็น 022 นะครับ
บ่แม่นอันนี้พวกยางรถไถ อันนี้ยางรถไถ
จะกดค้างไว้นะครับ เครื่องจะขึ้น success นะครับ แล้วทำการ off switch DC นะครับ หลังจากนั้นรอให้เครื่องดับนะครับ แล้วก็กลับมา on ใช้งานนะครับ เครื่องจะทำงานปกตินะครับ สวัสดีครับ